ครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทั่วประเทศครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศสวนยางที่บ้านโคกทม นะครับตำบลจรัสอำเภอสังขะ
มาบางต้นยางมันไม่ได้เอาโทรศัพท์ให้เขา
อำเภอบัวเชษนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ โดย ผู้นำทีมงานภาคอีสานนะครับ เป็นต้นสายของพี่ดาบตำรวจสุวิภาคอินทองนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำในภาคอีสานร่วมกับพี่ดวนนะครับ ชื่อจริงว่า
ลำดวน
ลำดวน นะครับพี่ลำดวนซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ในเขตอำเภอบัวเชษซึ่งจะดูแลพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อให้เกิดความสบายใจและความชัดเจนในการทำงานนะครับ ภาคสนามทุกที่ที่อัครวัฒน์ได้นำพาเข้าสวน วันนี้วันที่ 18 เดือนพฤศจิกายนนับจากวันนี้ไปอีก 3 วัน เราจะมาพบกันที่สวนที่นี่นะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่าต้นนี้คุณพ่อแสวงเนาะ
ครับครับครับ
ยางต้นนี้ไม่ไหลมากี่ปีแล้วพ่อ
2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วเนาะบ่ไหลแล้วก็พยายามรักษาอยู่แม่นบ่
ครับครับครับ
2 ปีแล้วบ่ไหลแล้วก็มื้อนี้วันที่ 18 เนาะพ่อเนาะ
มีคนมาตามไปไกลมีคน
ภายใต้การดูแลของอีเรเซอร์วันนะครับขออนุญาตแนะนำให้ฮู้นะครับว่าอีเรเซอร์วันก็คือยารักษาเชื้อโรคนะครับเป็นยาฆ่าเชื้อแล้วก็พาธเวย์เป็นสารที่จะไปสร้างน้ำยางพาราให้ไหลดีคือเก่านะครับแล้วก็ระยะเวลารอคอยสิสำเร็จดนปานใด30
อยู่อะไรแล้ว
มื้อพอกันส่วนนี้อีกเทื่อนึงของคุณพ่อแสวงทางตำบลจรัสครับ